สำหรับชุด Shopping List นะคะวันอันนี้คือเป็นตัวอย่างของชุดหลักนะคะ ก็คือจะมีตัวที่เป็นตะกร้านะคะสองแล้วก็รถเข็นสองแล้วก็จะมีตัวที่เป็น Shopping List นะคะทั้งหมดสี่ใบ บน Shopping List ก็จะมีรายการที่จะต้องซื้อนะคะ แล้วก็รวมถึงการ์ดที่เป็นสิ่งของอย่างนี้ สามสิบสอง ชิ้นนะคะ จะเป็นกระดาษหนาอย่างดี วิธีเล่นเนี่ยก็คือเราสามารถพลิกแพลงได้ตามอายุนะคะ อย่างสมมุติว่าสำหรับเด็กเล็กที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคะ เราก็จะเอาง่ายๆก่อนก็คือว่าให้ list เขาไป แล้วก็ให้ลูกนะคะหยิบตาม list อันนี้เขาก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ให้เขาเป็นเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเด็กเล็ก แล้วก็สำหรับน้องที่เริ่มโตแล้วนะคะ อาจจะสามขวบถึงสี่ขวบแต่ละคนก็คือจะไม่เท่ากัน ก็คือวิธีเล่นก็คือการ ฝึกความจำนะคะ ก็คือเราจะเอาสิ่งของที่อยู่บน list ทั้งหมดเนี้ยเราก็จะคว่ำไปนะคะ แล้วเราก็จะ สลับกันพลิกเปิด อันนี้สมมุติว่าปิดทั้งหมดแล้วนะคะ ก็สลับกันเปิด แล้วก็ฝึกความจำถ้าไม่ใช่ก็ปิดไป แล้วก็ถ้าเกิดใครใช่อันที่เป็นใน list นะคะ ก็มาใส่ใครได้ครบ list ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะ